สวัสดีค่ะ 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 ทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนด้วยค่ะ ด้วยนะคะ สวัสดีคนที่เดินอยู่ทางงานด้วยนะคะ เข้ามาฟังเพลงพวกเราได้นะคะ คนก็เยอะเพื่อนก็แย่ไม่ถึงเหงาจังก็ดูสิครับห้ามไม่ฟังอย่าจะฟุ้งซ่านไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไรไม่เห็นจะเคยเป็นกับใครหรือเพราะว่าเธอไม่พอใจหาใจก็เริ่มสั่น ปล่อยเธอเกินไป มันก็ยิ่งไหวหวั่น Oh baby เพื่อนที่เหงาเขาคิดถึงเธอ ยิ่งคิดถึงเธอก็เลยยิ่งเหงาเธอไม่เข้าใจ สักบ้างเลยเธอช่วยเหงาให้เท่าเท่ากันมาเป็นสักวันให้ฉันได้ไหมเธอก็ใจกว้างให้ฉันนั้นได้ฟังเราก็คบมาตั้งนานมันเพิ่งรู้ตัว แอบรู้ก็ยังกลัวกลัวเธอจะเฉยเมยไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไรไม่เห็นจะเคยเป็นกับใครหรือเพราะว่าเธอไม่พอใจหาใจก็เริ่มสั่น ปล่อยเธอเกินไป มันก็ยิ่งไหวหวั่น Oh baby เพื่อนที่เหงาเขาคิดถึงเธอ ยิ่งคิดถึงเธอก็เลยยิ่งเหงาเธอไม่เข้าใจ สักบ้างเลยเธอช่วยเหงาให้เท่าเท่ากันมาเป็นสักวันให้ฉันได้ไหมเธอก็ใจกว้างให้ฉันนั้นด้วยคน เป็นอะไรไม่รู้เหงาบ่อยทำอะไรกับฉันถามหน่อยจะเอาจริงใช่ไหมหรืออ่อยทำมาทำให้รักหารอยช่วย reply story บ่อยๆนะหรือ ดี เอ็ม มาคุยกันได้ปะจะไลน์มา call มาได้หมดค่ะรวมกับเธอคนเดียวเท่านั้นที่เหงาเขาคิดถึงเธอ ยิ่งคิดถึงเธอก็เลยยิ่งเหงาเธอไม่เข้าใจ สักบ้างเลยเธอช่วยเหงาให้เท่าเท่ากันมาเป็นสักวันให้ฉันได้ไหมเธอก็ใจกว้างให้ฉันนั้นเพื่อนที่เหงาเขาคิดถึงเธอ ยิ่งคิดถึงเธอก็เลยยิ่งเหงาเธอไม่เข้าใจ สักบ้างเลยเธอช่วยเหงาให้เท่าเท่ากันมาเป็นสักวันให้ฉันได้ไหมเอาเธอเธอว่างมานั่งเหงากันสองคน มาทักทายกันอีกรอบดีกว่าค่ สวัสดีค่ะ พวกเรา Daisy Daisy ค่ะ
สวัสดีค่ะถิงถิง Daisy Daisy ค่ะ
สวัสดีค่ะแฮมมี่ Daisy Daisy ค่ะ สวัสดีค่ะเดส Daisy Daisy ค่ะ
สวัสดีค่ะไวรัส Daisy Daisy ค่ะ
สวัสดีค่ะมิวยู Daisy Daisy ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราก็อยู่กันที่งาน Temple Fair นะคะ หรือว่างานเทศกาลงานวัดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ได้เจอกันสักพักเลยคิดถึงกันไหมคะ คิดถึง วันนี้แบบได้เจอกันแบบ moment ใหม่ๆเนาะคือแบบใกล้มาก
ใกล้มาก
ใกล้ชิดมากก็คือแบบ eye contact กันแบบอืม
บนเวทีก็คือตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
ข้างบนก็ใกล้ชิดนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ข้างบนนะคะ
ค่ะวันนี้ก็มาในธีมงานวัดเนาะรอบๆของเราก็คือแบบบรรยากาศธีมวัดเลย
เนี่ยมีร้านค้ามากมายมีปาเป้าด้วยนะคะ ถ้าใครแบบดูโชว์ทั้งหมดจบแล้วก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ
ใช่
อ่ะก็พูดถึงเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้หน่อยตะกี้มันเป็นเพลงอะไรนะคะพี่เก
ให้คนดูต่อดีกว่าเพลงที่เพิ่งจะไปเมื่อกี้คือเพลงอะไรเหรอคะ
โอ้ยเอาไปเลยค่ะร้อยคะแนนเต็ม
เอาหัวใจน้องฉิงไปเลยค่ะ
มีหน้ามาด้วยดีใจ
ก็เพลงเนี้ยที่เราเพิ่งร้องไปเพื่อนที่เหงา มันก็อาจจะยังไม่จุใจเท่าไหร่ แต่ว่าเชื่อว่าเพลงต่อไปเนี่ยทุกคนต้องร้องได้แน่นอน
เฮ้ยร้องได้แน่นอน
แน่นอน
ทุกคนคะ
ชั้นบนชั้นสองชั้นสาม
อุ้ยเออใช่ไหมทุกคนคะผีก็หลอกได้เฮ้ยมิจฉาชีพก็หลอกได้แล้วอะไรหลอกไม่ได้คะ
อะไรอะคะ
รู้ไหมมีใครรู้ไหมอะไรหลอกไม่ได้
อุ้ยอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรเหรอ
อุ้ยรู้เรื่องเพลงกับเราเลยเนี่ย
ก็ไปฟังเพลงต่อไปนะคะกับเพลงสายตาหลอกกันไม่ได้ค่ะ ทุกคนช่วยกันร้องได้นะคะ
ไม่เคยแน่ใจกับท่าทางการกระทำสีหน้าเธอที่แสดงออกบางทีก็คิดว่าใช่แต่บางทีก็ยังไม่ชัวร์ ไม่ค่อยมั่นใจ เหมือนจะรู้แต่ไม่รู้มันจะชัดแต่ก็มัวไม่รู้คำตอบมันอยู่ที่ไหน เคยได้ยิน ที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ ถ้าดูสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทน หัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ จะอยากจะลองให้ก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย
ขอเสียงชาวเทอร์มินอลเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ทั้งครั้งต่อครั้งทุกๆครั้งที่ฉันได้อยู่กับเธอฉันพูดไม่ออกยิ่งจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆหัวใจฉันเต้นตลอดก็เหมือนว่าเธอนั้นคิดอะไรเธอไม่เคยบอก เคยได้ยินที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขารู้กันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ จะอยากจะลองใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย
เย้ก็มาถึงท่อนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ใครร้องได้ขอเสียงทุกคนพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมกันมา one two five
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ ที่อยากจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย อย่ามาหลอกฉันเลยเธอ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ อย่ามาหลอกฉันเลยเธอ อยากจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย
เย้
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้นะคะ
แล้วอะไรหลอกได้ อะไรหลอกได้
โอเคค่ะพี่แฮมมี่เปลี่ยนไมค์เล็กเล็กแป๊บนึงนะคะ
อ่า
เป็นไงบ้างคะทุกคน เพราะมากเลย
เอ้ยพอมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รับเรื่องหลังไมค์ได้เลยค่ะ
โอ้ย อ่ะ จ๊ะเอ๋
อ่ะ
กลับมาแล้วนะคะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋กลับมาแล้วอ่ะ
ไม่มาแล้ว
เมื่อกี้ เราฟังเพลงแบบน่ารักน่ารักจังหวะสบายๆไปแล้วใช่ไหมคะดังนั้นเราก็มีเพลงแบบช้าเคลาเศร้าน้ำตามาให้ฟังใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อุ๊ย
มีไม้ใหม่มาอีกแล้วนะคะ
อุ๊ย ไม่เปลี่ยนไมค์รู้
เปลี่ยนไมค์รู้เปกติเขาเป็นไม้ทองสองอันนี้เขาเป็นไม้ทองแดงนะคะ
เอ
เอ
อดีนะไม่บอกว่าไม่หมดดิ
อ
ไม่หมดนี่อ่ะ
ตลกเลยนะ ตลกเลยนะอันนั้นอ่ะ
อ่ะเราก็มาเฉลยกันเลยเนอะว่าใครเป็นคนปลดหนี้ให้เรา
ไม่ไม่ขนาดนี้ อ๋อ
อีกรอบอีกรอบ
อีกรอบอีกรอบ อ๋อทุกคนอยากฟังอีกรอบเหรอ
มีคนติดใจอยากฟังอีกรอบไม่เอาแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนคนแล้ว
อ๋อ
โอเคงั้นตอนนี้เราก็มอบเวทีให้กับแฮมมี่เล
เย้
ย
กับเพลง
ตัวคนเดียว
ตัวคนเดียว
ค่ะก็ไปฟังกันเลยค่ะกับเพลงตัวคนเดียวค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะร้องไม่ได้ก็โยกตามกันก็ได้ค่ะ วันนี้ฉันตื่นมาก็พบว่าความอุ่นได้หายไป คนคนเดิมที่เคยอยู่ข้างฉันได้จากไปแสนไกล เหลือเพียงน้ำตา ที่ไม่จาง เหลือเพียงเรื่องราว ที่ยังช้ำ เธอทิ้งฉันไปไม่ยอมกลับทิ้งรักเราให้ฉันต้องทนต้องทรมาน ยังไม่ชิน กับการต้องอยู่กับคราบน้ำตา อยู่โดยที่ต้องรับรู้ว่า ไม่มีรักเรา มันไม่เหลือเรา ต่อไป อีกแล้วต้องเจ็บอยู่อย่างนี้ และยังไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่จะลบความจริงนี้ไป ว่ามันไม่เหลือเรา ไม่มีแค่เรา ต่อไป อีกแล้วฉันเหลือตัวคนเดียว ยังไม่ชิน กับการต้องอยู่กับคราบน้ำตา อยู่โดยที่ต้องรับรู้ว่า ไม่มีรักเรา มันไม่เหลื เราต่อไป อีกแล้วต้องเจ็บอยู่อย่างนี้ และยังไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่จะ ลบความจริงนี้ไป ว่ามันไม่เหลือเรา ไม่มีแค่ เราต่อไป อีกแล้ว ฉันเหลือตัวคนเดียว ขอบคุณค่ะ จบไปแล้วค่ะกับเพลงตัวคนเดียวค่ะ เย้
ฮัลโหล
เอามาแล้ว
แต่พี่แฮม
ไม่อยู่คนเดียวแล้ว
ยอดเลย
ตัวหลายคน
ตัวหลายคน
เพลงใหม่นะคะตัว
แต่ว่า ติดแล้วติดแล้ว พี่แฮมมี่ไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ เพราะว่าพวกเราขึ้นมาบนเวทีอยู่เป็นเพื่อนแล้วค่ะ
โอ้ยขึ้นมาเวทีขนาดนี้รวมกันห้าคนขนาดนี้ต้องเพลงอะไรแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เดาแกล้งๆเดา
เพลงใหม่แน่เลยอ่ะ
อุ๊ย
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 ตบปากยัง
อุ๊ยเปล่า
เพลงใหม่ยังไม่ออก
ยังยังยัง
ก็
ไหนแกล้งๆเดาว่าพวกเราจะเต้นเพลงอะไรต่อไปค่ะ
เพลง
ไม่รู้เพลงเดายากเพราะเรามีประมาณสิบเพลง
เดี๋ยวใบให้ว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าแฟน
ลงท้ายด้วยคำว่าใจ
ด้วยคำว่าใจ
อุ้ย
แฟนใจเหรอ
เฉลยเลย
แฟนใจ
เฮ้ยชื่อเพลงใหม่เหรอ
อ่า
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถามใครถามเราถามเรา
เนี่ยแหละ
ถามเราเนี่ยแหละพร้อมหรือยัง
แล้วเราพร้อมแล้วคนดูพร้อมหรือยังคะ
อยากฟังเสียงชั้นสองจังเลยค่ะข้างบนพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมค่ะ ไม่พร้อม
อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้น
ไม่เราบังคับค่ะเรา
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วนะคะ
อ่า
โอเค
ค่ะ
อุ๊ยชอบจังเลยเวลาเธอไปมาเหมือนแมวที่โดนรังแกจนนอนหงอยชอบตรงที่สุดแต่ใจเธอยังไม่ถอย แค่หวังว่า
มีคนมามองตาก็เลยมองไปแต่ฉันไม่ได้คิดไอ้ที่คนไลน์มากังวลทำไมแบบเขาก็แค่จีบ
คำมาตามใจเธอแค่อะไรมันใจฉันใส่เสียคำที่เธอรอฟังรอมารอไปสุดท้ายเธอเงียบกริบ
ไม่เอาอย่าน้อยใจ ไม่พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป รักไหมรักไหมไม่ฟังฉันหายใจ รู้ไหมรู้ไหมว่าฉัน love loving you loving loving you
รู้ไหมตอนนั้นน่ะเธอน่ารักเล่นตัวให้มึงก็คงไม่บ้างใกล้เธอแล้วแต่เธออยู่คนเขา ไม่รักไง มีคนมามองตาก็เลยมองไปแต่ฉันไม่ได้คิดไอ้ที่คนไลน์มากังวลทำไมแบบเขาก็แค่จีบ
คำมาตามใจเธอแค่อะไรหัวใจฉันใส่เสียที่เธอรอฟังรอมารอไปสุดท้ายเธอเงียบกริบ
ไม่เอาอย่าน้อยใจ ไม่พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป รักไหมรักไหมไม่ฟังฉันหายใจ รู้ไหมรู้ไหมว่าฉันนั้น love loving you loving loving you ถ้าหากไม่รักเธอ จะให้ไปรักใคร แฟนที่ไม่รู้ใจ เมื่อไรจะรู้อะไรสักที
ไม่เอาอย่าน้อยใจ
ไม่พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป
รักไหมรักไหมไม่ฟังฉันหายใจ
รู้ไหมรู้ไหมว่าฉัน loving loving you
ไม่เอาอย่าน้อยใจ ไม่ได้พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป รักไหมรักไหมไม่ฟังฉันหายใจ รู้ไหมรู้ไหมว่าฉัน loving loving you loving loving you Oh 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 เย้
ว้า
ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงล่าสุดของพวกเราเมื่อนานมาแล้ว
เมื่อนานมาแล้วค่ะกับเพลงแฟนที่ไม่รู้ใจ
ที่ไม่รู้ใจ
ค่ะ
ค่ะ ไหนๆก็เกริ่นถึงเรื่องเพลงล่าสุดที่ผ่านมานานแล้วนะคะ
แต่เพลงนี้สุดล่าสุดล่าสุดของล่าสุด
เราก็ จะมา ใช่เราก็จะเกริ่นเรื่องแบบล่าสุดมากๆ
นะ
ล่าสุดมากนะ
ล่าสุดมาก ทุกคนค่ะ
เพลงอะไรเนาะ
เพลงอะไรอะเราได้บอกมาแล้วนิดนึงแล้วมีใครจำชื่อเพลง่ได้ไหมคะว่าเป็นเพลงชื่อว่าอะไร
ใช โอ้ยเบื่อหน้าจอ
โอ้ย เบื่อหน้าจอนะอย่าเบื่อหน้าเรานะ
เบื่อหน้าจอแต่อย่าเบื่อหน้าเรานะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนค่ะวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ Daisy Daisy Comeback ค่ะ
เย้ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับเพลงใหม่ของเรา เพลงเบื่อหน้าจอค่ะ
เบื่อหน้าจอ ก็ตอนนี้ก็ลงรูปคอนเซ็ปต์แล้วเนาะทั้งใน Facebook ไอ จี Twitter ของ Daisy Daisy Official นะคะ ทุกคนสามารถไปดูกันได้ ไปดูความสวยงามกันนะคะ
ว้าวใครอยากเห็นต้องตามไปดูนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ลงของอีกคนนี้สุดท้ายแล้วใช่
ใครอ่ะ
ไหม
คนผมชมพู
ของใช่แล้ว
เราดูรูปกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็
อ้าว อ้าว
อ้าว
อะไรนะ
อ้าว เอาขายของเสร็จเราเงียบกันเลยเหรอคะ
สีหน้า
เสร็จแล้วค่ะ
ก็วันนี้อ่ะก็เห็นไหมว่า
เออ
เออเรามีเสื้อใหม่
เรามีเสื้อใหม่
เสื้อแบบโลโก้ใหม่
เป็น ไง
ทุกคนคงแบบในที่สุด Daisy Daisy ก็มีเสื้อลายใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ว้าว
ซื้อไหมคะ
ต้องเตรียมตัว
เตรียมตัวแล้ว อ๋อไม่ขายอ๋อไม่ใช่
อ๋อ
ถามก่อน
ใส่อย่างเดียวให้ดูเฉยๆ
ถามก่อนถามก่อน
ก่อนก่อนจะขายอะต้องถามก่อนว่าจะซื้อไหมคะ
เอ้ยเอา
เออซื้อไหม
เลิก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 
เงียบไปละ
ไอ้เงียบแปลว่าไม่ขายแล้วค่ะ
เงียบเงียบ จบ
อ่ะเมื่อกี้เราฝากเพลงไปแล้ว ดังนั้นเหลืออีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ฝากค่ะ
ฝากอะไรคะ
ฝากเราไงคะฝากเราเรายังไม่ได้ฝากตัวเองค่ะ
อ๋อ อ่ะ
ใครเริ่ม
ใครเริ่ม
ถิงเริ่ม
อ่าโอเค ก็ฝากติดตาม ไอ จี Twitter Facebook ด้วยนะ
ทุกช่องทางเลย
ช่องทางการติดตามนะคะ แต่ละคนก็ไม่ได้ dot daisy daisy แล้วก็อาจจะพิมพ์ยากนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมา remind ให้ทุกคนนะคะ ก็ ไอ จี ถิงนะคะ ก็ T I N G T N G G ค่ะ
ไหนอธิบายหน่อยว่า ที เอ็น จี จี คืออะไรคะ
อย่าให้อธิบายเลย คือแค่เอา I ออกแค่นั้นนะจบ
เขาแต่งนานนะคะชื่อเนี้ย
เพราะว่า ใช่คือเอา I ออกแล้วก็จบแล้วมันมี G ตัวเดียว มันมีคนซ้ำไปแล้วเลยเพิ่ม G อีกตัว
อ๋อหลักการนี้
หลักการนี้เอง
อ่ะของคุณพี่เอกค่ะ
อ่าอ่าเหมือนบอกแล้วเมื่อกี้นะคะ
บอกแล้ว
ก็ ไอ จี เกก็ grace underscore ne นะคะ G R A C E underscore N A E นะคะ get ne นะคะจะเรียก get หรือ get ne ก็ได้
ใช่ อีกคนนึงที่ยูนิคมาก คนนี้เลยไม่พูดไม่ได้
เออ
ใครจะจำไม่ได้ล่ะ ก็เหมือนการแนะนำตัวเอง
ใช่
มีใครจำได้ไหมคะชื่อจีอะไร
ขอสำเนียง ขอสำเนียงดีๆนะ
ฮัลโหล What's your name?
Hello Hello ทุกคน Hello everyone
เอ้ย What's your
เยอะนะเนี่ย ได้แค่นี้นะคะ ต่อไปไม่ได้แล้ว ก็ชื่อ ไอ จี นะคะ ง่ายๆ My name is Virus ค่ะ
Nice to meet you ค่ะ
Nice to meet you too ค่ะ
โอเค ไอ จี พี่ไวโรก็ชื่อว่า My name is White Rose นะคะ
ง่ายๆนะคะ อาจจะยาวอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าพิมพ์ง่ายค่ะ
Unique อ่า โอเค อ่ะขายเสร็จแล้วใช่ไหมคะเอาเสร็จแล้วโอเคโอเคคนต่อไปของมิวยูนะคะ
เสร็จแล้วค่ะชื่อชื่อหมดแล้ว
ไอ จี ชื่อว่า มิวยูยูนะคะ ก็คือ M E W Y U แล้ว U ตัวหลังก็คือ Y O U ก็คือคุณนั่นเองค่ะ
น่ารักมาก
อุ้ย ก็คือเดี๋ยวจะมีรูปทุกคนอยู่ในนั้นนะคะ
อุ้ย มิวยูยู ใช่มิวยูยูไปกด follow กันได้นะคะ อ่ะ พี่แฮมมี่
ค่ะ ของแฮมมี่นะคะก็ Hammy Des ค่ะ H A M M Y D E S U ค่ะ
ใช่ครับก็จะเป็นสาวญี่ปุ่น
ใช่ こんにちはこんにちはこんにちは
ขอสารภาพนะคะกับชื่อ ไอ จี แฮมมี่ตอนแรกเขายังไม่ได้กดให้ฟังแฮมมี่เดซูคืออะไรคะ
เดซู
แฮมมี่เดซู
ไม่ใช่นะคะแฮมมี่เดสเป็น
เป็น Japanese store
เดส อ่ะก็ช่องทางของพวกเราไปเนาะต่อไปของวงพวกเรานะคะเผื่อใครอยากรู้จักพวกเรามากขึ้นเดซี่อ้าวอุ้ยไม่แดง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
พี่แฮมมี่เราบอกค่ะ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
โอเคเอาใหม่นะคะ สามารถติดตามพวกเราวง DAISY DAISY ได้ทุกช่องทางนะคะ ทั้ง Facebook Instagram Twitter TikTok YouTube นะคะ พิมพ์ว่า DAISY DAISY Official ค่ะ
ว้า
เย
ก็คืออยากเห็น
้
เอ็ม วี ใหม่ต้องไปติดตาม YouTube ด้วยนะคะ
Subscribe กดแจ้งเตือนค่ะพิ
เอ็มเขารอแล้วค่ะ
ธีกรรออยู่ด้านข้างนะคะ
พิธีกรรอแล้วค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปรวมกันไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้แฟนคลับถ่ายรูปกับศิลปินรวมกันก่อนนะคะ
พิธีกรน่ารักนะคะวันนี้
ก่อนน่ารักมากเลยค่ะ
เด็ก
มาถ่ายรูปรวมกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
ทำท่าเดซี่เดซี่แบบนี้นะคะ น่ารัก